วันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับ เราจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน สองแสนห้าหมื่น นะครับ โดยหักเงินสมทบประกันสังคมไว้นะครับ ในส่วนลูกจ้างเนี่ย สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องหักของนายจ้างอีก สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็หักภาษีหักนี้จ่ายไว้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ สุทธิจ่าย สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ออกเช็คเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สี่สี่ นะครับ เข้าบัญชีให้กับพนักงาน นะครับ โดยธนาคารเนี่ยคิดค่าธรรมเนียมการเอา โอนเงินเข้าบัญชีพนักงานใน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ วิธีการทำก็ทำใน สมุดรายวัน นะครับ จี แอล รายการรายวันนะครับ รายวันจ่ายเงิน ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าจ่ายเงินเดือนพนักงาน นะครับ เราก็จะเดบิตเงินเดือน นะครับ เราจะต้อง นะครับหัก เงินประกันสังคม นะครับ เราก็ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นของนายจ้างจะเป็นเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับ แล้วก็ เราต่อจากนั้นเราก็จะหักภาษี นะครับ ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ นะครับ แล้วเราจะจ่ายด้วยเช็คนะครับ เช็คจ่ายลงที่ล่วงหน้านะครับ เรามีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ก็เป็นค่าธรรมเนียมธนาคาร อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆหยอดนะครับ เงินเดือนที่เราต้องชำระเนี่ยนะครับ ทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น บาท นะครับ เงินสมทบประกันสังคมในส่วนนี้เป็นส่วนของนายจ้างคือ สี่พันห้าร้อย นะครับ ค่าธนาคารคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ภาษีในจ่ายที่เราต้องหักจากลูกจ้างไว้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะยังไข่อันนึงคือ แทรกแถวข้างบนคือเงินประกันสังคมนะครับ เงินประกันสังคมค้างจ่ายในส่วนของทั้งนายจ้างและลูกจ้างรวมกันทั้งหมด เก้าพัน บาท นะครับ ฉะนั้นเช็คที่เราต้องจ่ายทั้งหมดก็คือ สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง อ๋อ เราต้องหัก ตัว ตัวค่าธรรมเนียมธนาคารด้วยนะครับ ค่าธรรมเนียมธนาคารตัวนี้เราจะต้องหักจากบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับ ตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ เพราะธนาคารหัก ค่าธรรมเนียมเราออกไปนะครับ ฉะนั้นเราหักจากตัว เงินฝากธนาคาร เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ทีนี้เราต้องไล่กดแล้วครับ ว่าจะกดอะไรบ้างนะครับ อ่า ตัวที่ต้องไล่กดตัวแรก เดี๋ยวตัวภาษีค่อยพูดกันนะครับ เช็ค จ่ายลงที่ อ่า เช็ค เช็คลงที่ล่วงหน้านะครับ ก็เป็น ซี คิว Pay นะครับ เอาตัวง่ายๆก่อน นะครับ เราจ่ายเลขที่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่สี่ นะครับ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า จำนวนเงินก็คือ สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยธนาคารใช้วิธีการตัดบัญชีเราออกไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อีกอันนึงคือ transfer out เป็นค่าธรรมเนียมครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ธนาคารตัดค่าธรรมเนียมเราออกไป ก็เขียนว่าค่าธรรมเนียม โอนเงิน นะครับ ค่าธรรมเนียมเงินเดือน นะครับ ทีนี้ตัวที่จริงๆเราต้องกดอีกหนึ่งตัวคือ ตัวของภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเราหักหักตัวของพนักงาน นะครับ ตัวนี้มันเป็นบุคคลธรรมดานะครับ นะ ทีนี้ตรงนี้เราต้องใส่เราเนื่องจากเราไม่มีระบบโปรแกรมนี้ไม่มีระบบของ Payroll นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องทำเป็นตัวรวมไปเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องตั้งเจ้าหนี้ลอยๆขึ้นมาเป็นเจ้าหนี้ระบบเงินเดือนนะครับอาจารย์ขอกลับไปที่ตัวนี้ขอปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ย่อตัวนี้ลงมาไปที่ Enterprise Manager เป็นที่ เอ พี Setup นะครับ ตั้งระบบเงินเดือนขึ้นมาครับ แต่ถ้ามีแต่จริงๆเราทำเอกสารเนี่ยต้องทำแยกรายบุคคลนะครับ เราระบบเงินเดือนขึ้นมาเราตั้งไว้แล้วนะครับฉะนั้นเรากด Withholding Tax นะครับ เพื่อให้ข้อมูลครบทุกระบบนะครับ เราเลือกระบบเงินเดือนนะครับ เลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีอาจารย์ใส่เลขศูนย์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นบุคคล ธรรมดาก็เป็นพงดอันนี้เป็นเงินเดือนต้องเป็นพงดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเงินเดือน ใส่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ หักไป หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ทีนี้ถ้าเรากดโอเคเนี่ย ระบบมันจะไม่โอเค เพราะเราไม่ได้ใส่อัตราภาษี แต่เนื่องจากว่าอัตราภาษีของเงินเดือนเนี่ย มันมันไม่ใช่เป็นอัตราเดียว เป็นอัตราเป็น step นะครับ ฉะนั้นเราอาจจะใช้วิธีการนะครับ ก็คือคิดอัตราภาษีโดยเอา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ตั้งหารด้วย สองแสนห้าหมื่น เอาเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็จะได้ สี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ตัวเดียวกัน กดตกลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะไปอยู่ในรายงานระบบของตัว ตัว วี เอ ที Module ด้วยนะครับ กด close นะครับ เราก็บันทึกข้อมูลทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีนะครับ ซี คิว Pay นะครับ เท่ากับที่เราจ่ายเช็คเป็นเงินเดือนคือ สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ Transfer out นะครับ ก็คือเป็นค่าธรรมเนียมเงินเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ Withholding Tax นะครับ อีก เอ่อ เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็กดบันทึก